คนนั้นจะต้องกินวาซาบิ
ใครต้องเป็นคนกินคะ
ฝั่งคนที่นั่งฝั่งนี้ครับ
คนที่นั่งตรงนี้ครับ
เอาคนนั่งตรงนี้เหรออ้าวเสร็จเลย
เพราะเป็นคนใบ้ไม่ดี
อ่าโอเคจะไปไหน
หนูว่าหนูจะพาพี่อำไปพังงานอีกรอบ
เอาชนะไปพังงานนะชื่อเกมว่าอยู่กับพี่เลซิตี้บินฟรีรอบโลกนะครับ ช่วยไม่ได้ช่วงนี้ต้องอวยลูกค้าหน่อยเพราะว่าปลายปีแล้วพร้อมนะครับหนึ่งนาทีนะครับบินฟรีทั่วไทยไปกับซิตี้แบงค์นะครับสามสองหนึ่งไปครับ
โอ้โห
อะปะไอ ลำไยลำไย
ไหทองคำอ่ะ
ไหทองคำ
เอาเด้อยกเออ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
กระเทย
อย่าด่าเพื่อน
เนยโนหนูอะโนหนูโนหนูเนย
เชยเชย
ข้าม
กินวาซาบิกินวาซาบิ ไปสิไปก่อนไปไปไป ไม่ไป หมดเวลายังเอาหมดเวลา
อะไรวะเนี่ย
ได้เป็นหนึ่งคะแนน เอาจริงๆแย่กว่าที่คิดว่าอาราชิกาโบ แพนจะไปไหน
ไปภูเก็ต
อ๋อไปเที่ยวภูเก็ต
ก็คงไปด้วยกันนะคะ
อ่า
ก็เราไปแชมป์โดดยางเนาะ
ตอนนี้คู่นี้เก่งทุกอย่างยกเว้นงานนะครับเหลือแค่งานเรื่องเดียวเท่านั้นง่ายๆที่ไม่เก่งพร้อมยัง
พร้อมค่ะ
บินฟรีทั่วไทยไปกับซิตี้แบงค์นะครับสามสองหนึ่งเริ่มเลย
เชอปาง บี เอ็น เค
อีกทีหนึ่ง เชอปาง บี เอ็น เค
บี เอ็น เค
บี เค โฟร์เอท
อะไรก็ได้เอ
ยำปลาดุกฟู
ยำปลาดุกฟู
เอ้ยยอมรับ
ทุ่งดอกกระเจียว
ทุ่งดอกกระเจียว
ต้มแซบกระดูกอ่อน ต้มแซบกระดูกอ่อน
ต้มยำกระดูกอ่อน
ต้มแซบ
ต้มแซบกระดูกอ่อน
กี่คำแล้วกี่คำแล้ว
ซาอุดีอาระเบีย
ซาอุดีอาระเบีย
เฮ้ยเรา อย่าตะโกนสิ
ไร่ชาปุ๋ยสม
หมดเวลา โอ้โห เฮ้ยได้เยอะมากได้เยอะมากห้าคะแนน คู่นี้เก่งทุกอย่างยกเว้นเรื่องงานจริงๆนะครับ อ่ะต่อไปคู่ต่อไปขอบคุณครับอ่ามาเองคู่นี้จะไปไหนกัน
ภูเก็ตนะเอ็มนะ
ได้ครับภูเก็ต
บินฟรีทั่วไทยไปกับซิตี้แบงค์นะครับสามหมอพร้อมสอง หนึ่งไป
อุรุกวัยอุรุกวัย
อุรุกวัย
เร็วกาญจนบุรี กาญจนบุรี
บาน
เฮ้ย กาญจนบุรีกาญจนบุรี
กาญจนบุรี
เร็วอุ้ยอะไรวะเนี่ย เร็วซูตองเป้
ฮะ
ซูตองเป้
ซอมบี้
ซูตองเป้ โอ้ย นครศรีธรรมราช นครศรี
นครศรีธรรมราช
เดอะทอยเดอะทอยเดอะทอย
อย่าตะโกนอย่าตะโกน
เดอะทอย เดอะทอย
เอ้ย
แล้วพระนครศรีอยุธยาพระนครศรีอยุธยาพระนครศรีอยุธยา ได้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  ได้ทันทันทัน ทันทัน
กรรมการบอกว่าได้นะครับได้ห้าคะแนนเท่ากัน โอ้โหคู่ต่อไปมาเลยอันนี้คือดูโอจากกองหนองแม็ก
ครับ ใช่ครับ
บางยาที่เป็นคนที่ไหนนะ
อ่าคนหนองจอกครับ
คนหนองจอกเนาะไม่ได้คนไม่ได้คนใต้ใช่ไหมไม่ได้คนใต้แล้วเรา
ไม่ใช่ครับ
คนใต้ครับ
คนใต้ได้ตั๋วไปไหนกัน
ปีนังถามผมสิ
พี่นัง
เอาจริงๆได้ตั๋วไปไหน
ก็ไปเที่ยวบ้านบ้านญาติครับ
บ้านยาอยู่ไหน
หนองจอกครับ
มึงไปเรียกแท็กซี่ไปให้หมดเลย บินฟรีทั่วไทยไปกับซิตี้แบงค์นะครับสามสองหนึ่งเริ่มเลย
อาร์เจนตินา อาร์เจนตินา
ไอจักตายไอจักตาย
มัน ข้ามไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ขนมจีนน้ำยา
นครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราช
ไม่ไม่ไม่ข้ามผ่านได้ไทยได้ไง
ขนมจีน เอามามา
เอามา
อิรัก
อิรัก
ฮัลโหล
มาลอง
ฮัลโหล
มาดู
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานี
สโลวาเกีย
ทิชชู่หน่อยน้ำหน่อยทิชชู่หน่อยทิชชู่หน่อย ต่อไปใคร อ้ามาจะไปไหน
ไปสมุย
ถ้าชนะได้ไปสมุยนะถ้าแพ้อดไปนะบินฟรีทั่วไทยไปกับซิตี้แบงค์นะครับสาม สองหนึ่งเริ่มเลยครับ
ตุรกี
กูรูปี
ตู
กู หนู ทำปากดีๆทำปาก
ตุรกี
ตุรกี
อ่าแค่นี้แหละหนึ่ง
นครราชสีมา
ฮะ
นครราชสีมา
หนึ่งสองสามสี่
นครราชสีมา
นครราชสีมา
อ่าสองเออ
กะเพราหมูสับ
กะเพราหมูสับ
อ่าถูกครับ
อุดรธานี
อุดรธานี
สี่เฮ้ยสี่แล้ว
แล้ว
ข้าวซอยไก่
ข้าวซอยไก่
เฮ้ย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 
ภูกระดึง
หมูกระเทียมหมูกระเทียม อะไร
ภูกระดึง
ภูกระดึง อะไรอีกอะไรอีกแล้ว
ตราดตราดตราด
อะไร ตลาดตราดตราด
ไม่ได้ไม่ได้หกคะแนน ตบมือหน่อย เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับอันดับสองเสมอกันอยู่อันดับสองต้องมาเล่นกันใหม่เพื่อหาที่ที่สามอุ้ยแต่คำหมดแล้วอะเออจับฉลากก็ได้ใครได้คำยาวกว่าชนะนะครับหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลยอย่าดูนั่นอ่าหยิบไปได้หนึ่งคำเอาต่อไปหยิบมาเรื่อยๆคนๆหยิบอ่าโอเคโอเคหนึ่งสองสามเปิด
โอ้ยาวมากต้มแซ่บกระดูกอ่อน
ที่สาม นี่คือรางวัลที่สามนะครับแจกคู่นี้ก่อนเออ
แล้วอย่างงี้พี่โค้ดแจกของน้องเยอะขนาดนี้พี่โค้ดหมุนเงินไงอะครับ
ต้องบอกว่าเจพูดดีมากเพราะจริงๆแล้วรายจ่ายทั้งหมดในออฟฟิศเนี่ยพี่ใช้ Citi Flexibill นะฮะโปรแกรมแบ่งชำระใบแจ้งยอดหลังสรุปบัตรเครดิตเออคือเราสามารถแบ่งได้หมดเลยแบ่งจากบัตรเครดิตแต่ละเดือนที่ต้องการออกไปรายเดือนได้ด้วยตัวเองผ่านแอป Citi Mobile สามารถกำหนดจำนวนเงินที่ต้องการแบ่งชำระและกำหนดระยะเวลาแบ่งชำระได้สูงสุดสามสิบหกเดือนยาวมากยาวมากอันนี้สบายมากนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องเงินของพี่แต่จริงๆถ้าพวกเจทำงานได้ดีพี่จะสบายขึ้น
เชิญรางวัลที่สองเลยครับผมรางวัลที่สองครับ
โอ้โหของที่ได้นะครับคือกระเป๋าเดินทาง เอารับมอบเลย เอาที่หนึ่งมาเลย นี่คือ ความฝันของชีวิตผมถึงจุดที่ผมพอใจนะครับคือการได้มอบ mock up ตั๋วเครื่องบินให้ ต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้สามารถบินไปไหนก็ได้นะคุณเลือกได้เลยทุกที่ในประเทศไทย
ค่ะ
ถ้ามีสนามบินมีเครื่องบินไปคุณเอาไปเลยคุณเลือกได้เลย
ค่ะ ค่ะ
อ่ะให้ยกให้ละเรียบร้อย
เย
เย้
้ แต่ว่าเมื่อกี้ปรึกษากับกั้งแล้วว่าคงไม่ได้ไปหรอก ก็เลยจะส่งต่อให้น้องค่ะ ขอให้น้องที่ได้อันดับที่สอง
มานี่มาดิ เออเอาได้เลยพัดให้ เออ น้องๆครับจริงๆไม่ต้องขอบคุณพี่นะครับขอบคุณลูกค้าก่อนขอบคุณ ขอบคุณนะครับ Citibank นะครับซึ่งนี่คือหนึ่งในโปรแกรมของ Citi Flexibill นะฮะโปรแกรมแบ่งชำระใบแจ้งยอดหลังสรุปยอดบัตรเครดิตนะครับนอกจากนี้ในแอปเนี่ยยังมีบริการ Citi Pay Lite นะครับบริการแบ่งชำระยอดใช้จ่ายก่อนสรุปยอดบิลได้อีกด้วยหลายๆคนนะครับที่อยากลองใช้ลองไปใช้ใช้ง่ายมากนะครับผ่าน Citi Mobile App นะครับรีบดาวน์โหลดได้เลยครับทั้ง iOS และ Android
สองคนนี้จะไปไหนนะ คือพี่เลือกไปสมุยไว้ แต่เราจะไปไหนกันนะ
ก็คุยกันว่าจะไปภูเก็ตค่ะเพราะว่าพี่เพราะว่าพี่เจไปภูเก็ต
อ่า มึงยังห่วงผู้ชายอยู่อีกกูนี่มันก็ได้เลย
ก็ใครอยากเห็นเราทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับเพราะตอนนี้มอสก็ทำงานง่ายขึ้นทุกวัน นะฮะว่าจะจ้างคนดูไปเป็นครีเอทีฟละ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย
กอล์ฟ fucking hero
ก๊อฟดูเราอยู่ป่ะก๊อฟ นายแม่งคือท้องฟ้าจำลองนะเว้ยแรปเปอร์รุ่นใหม่ใส่ใจกับดวงดาวนะครับ